รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก กำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะฮะซึ่งเป็นต้นทางนะครับ หกโมงเช้าสิบนาทีตรงเวลาเป๊ะๆนะฮะ รถไฟท้องถิ่นเนี่ยจะจอดทุกสถานีนะครับผม ป้ายหยุดรถต่างๆนี่ก็จอดนะครับผม บริการผู้คนในท้องถิ่นนะฮะ ค่าโดยสารที่ถูกมากๆนะฮะ นี่ครับสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะฮะ หลังจากเดินทางออกมาจากสถานีรถไฟสุราษฎร์แล้วนะฮะนี่เป็นสถานีแรกนะฮะสถานีรถไฟเขาหัวฝายนะครับ จอดเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ระยะทางห่างกันประมาณหกกิโลนะฮะ ก็รถก็ใช้ความเร็วสูงได้เลยนะครับ จากสุราษฎร์ธานีมาเขาหัวควายนะฮะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม บรรยากาศเดือนเมษายนนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าอากาศจะดีมากๆฮะไม่ร้อนเหมือนทุกปีนะครับผม ทุกปีเนี่ยอากาศจะร้อนมากๆฮะ ก็จอดประมาณหนึ่งนาทีนะฮะตอนนี้รถก็เดินทางออกจาก สถานีรถไฟเขาหัวฝายนะครับผม ตอนนี้ รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกกำลัง เดินทางออกจากสถานีรถไฟบ่อกรังนะครับผม โรงเรียน บ้านบ่อกรังโรงเรียนท่าสะท้อนวิทยานะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะอากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ เดือนเมษายนเนี่ยปกติเนี่ย มันก็ต้องร้อนนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนด้วยนะครับผม บรรยากาศ ดีมากๆครับ รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับเดินทางออกจากสถานีรถไฟบ่อกรังนะครับ รถไฟท้องถิ่นจะจอดทุกสถานีนะฮะรวมทั้งป้ายหยุดรถด้วยนะครับผม สถานีรถไฟเขาพลูนะฮะสถานีรถไฟท้องถิ่น เล็กๆนะครับผมซึ่งมีรถไฟท้องถิ่นจอดนะฮะ รถเร็วเนี่ยจะไม่จอดนะฮะ ตอนนี้รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ดนะครับผมกำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟ เขาพลูนะฮะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม เช้านี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ก็มีหมอกเล็กน้อยด้วยนะฮะ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะฮะ เดือนเมษายนเนี่ยทางใต้เนี่ยบรรยากาศยังเขียวขจีอยู่เลยนะฮะปีนี้ ทุกปีๆเนี่ยจะมีร่องรอยของความแห้งแล้งแล้วนะครับผม แต่ปีนี้เนี่ยบรรยากาศยังเขียวขจีอยู่เลยฮะ สถานีรถไฟคลองยานะฮะ สถานีรถไฟ เล็กๆอะ ไม่น่าจะใช่สถานีนะน่าจะเป็นป้ายหยุดรถมากกว่านะครับผม รถไฟท้องถิ่นนะฮะ สัญญาณก็สีเขียวก็ รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับผม จอดที่ ป้ายหยุดรถ คลองยานะฮะ วันนี้อากาศดีมากๆนะฮะ เนี่ยครับผมมีหมอกลงด้วยนะครับผม รถไฟท้องถิ่นเนี่ยจอดทุกสถานีนะครับแล้วก็ ทุกป้ายหยุดรถด้วยนะฮะ ให้บริการประชาชนในท้องถิ่นนะฮะ ค่าตั๋วนี่จะถูกมากๆเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเช้านี้ เรามาร่วมเดินทางไปด้วยกันครับผม สถานีรถไฟบ้านนานะฮะ อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ส่งสัญญาณ ออกจากสถานีรถไฟแห่งนี้แล้วนะครับผม เช้านี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะฮะสุราษฎร์ธานี สุไหงโกลกนะครับผม การเดินทางยังอีกยาวไกลนะครับผม ชมบรรยากาศสองข้างทางรถไฟไปก่อนนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยรถไฟก็จะเร่งความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่เก้าอี้ไม้คลาสสิกนะฮะอายุยาวนานหลายสิบปีแล้วนะครับ ออกจากสถานีห้วยมุดไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นสถานีรถไฟนาสารนะฮะ สี่กิโลเมตรกว่าๆนะครับผม รถไฟท้องถิ่นขบวนสี่สี่เจ็ดนะฮะสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกครับ ชมบรรยากาศการเดินทางนะฮะ ด้วยรถไฟท้องถิ่นนะฮะ ซึ่งเป็นรถไฟที่มีราคาถูกมากๆนะฮะ บริการชุมชนบริการผู้คนในท้องถิ่นนะครับผม นี่บรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นต้นทางอยู่นะฮะ ผู้คนก็ยังไม่ หนาแน่นมากเท่าไหร่นะ เดือนเมษายนนะฮะ ใบของยางพาราเนี่ยก็เริ่มแก่แล้วนะ
ขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีนาสารไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถของปราบพี ป้ายหยุดรถของศูนย์ปลายทางสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีนาสารในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ได้ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็เดินทางออกจากสถานีรถไฟนาสารนะฮะ เจ้าหน้าที่รถไฟก็โบกธงเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ตลาดนาสารนะฮะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ป้ายหยุดรถคลองปราบนะฮะก็ตามที่เห็นนะฮะนี่ดูสภาพนะครับผม เก่าแก่มากแล้วนะฮะ มีฐานะเป็นป้ายหยุดรถนะครับผม ก็ หยุดเฉพาะรถไฟท้องถิ่นนะฮะ สภาพก็ทรุดโทรมตามเวลานะครับผม รถไฟท้องถิ่นขบวนสี่สี่เจ็ดนะฮะสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก วันนี้ก็ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงที่ป้ายหยุดรถแห่งนี้นะฮะ เดินทางต่อครับผม ป้ายหยุดรถคลองปราบ ยังอยู่ในอำเภอบ้านนาสารอยู่นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านซ่องสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับผม รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะฮะสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก บ้านซ่องอำเภอเวียงสะนะฮะก็เป็นเมืองที่ เจริญเติบโตรวดเร็วนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทศบาลเมืองแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศสองข้างทางรถไฟนะฮะ เราก็จะเห็นแบบนี้แหละครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่า เขาต้องหันหน้าเข้าถนนน่ะแล้วก็หันหลังเข้าสู่ สถานีรถไฟอ่ะ เราก็เลยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ฮะ นี่ บางเมืองบ้านซ่องนะฮะ ก็เจริญมากแล้วนะครับผม สถานีรถไฟบ้านซ่องนะฮะ อำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีครับ ก็มีแม่ค้าแล้วก็ผู้โดยสารมาดักรออยู่นะฮะ สถานีก็เก่าแก่ไม่ใช่เล่นแล้วนะฮะ
ที่สถานีบ้านซ่องผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านซ่อง
ผู้โดยสารเยอะเลยนะครับเนี่ย
ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาสำรวมให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่เจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีสุไหงโกลกครับ
แม่ค้าก็เยอะนะฮะ หลังจากจอดรอหลีกทางอยู่เป็นเวลานานเกือบ ยี่สิบ นาทีนะฮะรถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด ก็เดินทางออกจากสถานีรถไฟ บ้านซ่องนะฮะ สุราษฎร์ธานีครับผม บรรยากาศ ตอนเช้าๆนะฮะ เจ็ดโมงเช้าสามสิบนาทีนะฮะบรรยากาศสบายๆนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับผม นี่บ้านพักรถไฟนะฮะสภาพก็ เก่าแก่ตามกาลเวลานะฮะ ก็อยู่ในโครงการรถไฟ สายใต้ทางคู่เฟสสองเฟสสามแถวนั้นแหละครับผม ก็ต้องรอต่อไปนะฮะ คงใช้เวลาอีกหลายปีอ่ะ ช่วงนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงเบาทางนะฮะ ก็ ผ่านโรงเรียนวัดบ้านซ่องนะครับผม ไปเรื่อยๆนะฮะ สองข้างทางเดือนเมษายนนะฮะ ดูบรรยากาศภาคใต้นะยังเขียวขจีอยู่เหมือนเดิมนะฮะ สุดยอดเลยครับ ฝั่งเหนือฝั่งอีสานเนี่ยแห้งแล้งกันแล้วนะครับผม เราเดินทาง ด้วยรถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับผมสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกก็ ตอกย้ำกันบ่อยๆนะฮะ นี่ก็มีไม้คลาสสิกนะครับ ออกจากสถานีรถไฟกระเบียดแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นสถานีรถไฟทานพอ สถานีรถไฟฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะตอนนี้ก็แปดโมงเช้านะครับผม รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกนะฮะ ก็ตามเวลาก็ ถึงสุไหงโกลกก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ ตอนนี้การเดินทางก็ เพิ่งเริ่มต้นนะครับผม ชมบรรยากาศสองข้างทางรถไฟนะฮะ สุดยอดเลยครับผม รถไฟสายใต้เนี่ยจะเขียวขจีแบบนี้ครับ บรรยากาศสองข้างทางรถไฟนะฮะ เดินทางต่อครับผม ออกจากสถานีรถไฟทานพอแล้วก็ เข้าสู่สถานีรถไฟฉวางนครศรีธรรมราชนะครับผม <laughs> เด็กๆน่ารักน่ารักก็นอนหลับกันแล้วนะฮะ นี่ เครื่องจักรนะฮะ บรรยากาศ รถไฟ ขบวน สี่สี่เจ็ด นะครับ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก รถไฟท้องถิ่นนะครับผม สถานีรถไฟสว่างนะครับผม แปดโมงเช้ายี่สิบห้านาทีนะก็ล่าช้าอยู่ สี่ห้านาทีนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะล่าช้าไม่กี่นาทีแบบนี้นะครับผม
ต้องการทราบครับ ที่นี่สถานีสว่างขบวนกลางที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาสี่สี่เจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานี สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลก ผู้โดยสารที่ตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นขบวนรถหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนนี้ออกจากสถานีสว่างแล้วส่งผู้โดยสารสถานีคลองจันทีเป็นสถานีต่อไปครับ
สถานีรถไฟสว่างนะครับ สถานีรถไฟวัดธาตุน้อยนะครับผม หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ สีขาวสดใสสวยงามมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยครับผมวัดธาตุน้อย เจดีย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ สีขาวสวยงามนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้า มาเที่ยวเยอะนะฮะในแต่ละวันเนี่ย ตอนนี้อากาศดีมากๆนะตอนเช้าอยู่นะครับผม ตอนสายๆหน่อยเนี่ย ญาติโยมจะมาทำบุญกันเยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ สถานีรถไฟวัดธาตุน้อยนะครับผม พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ เดินทางต่อครับผมรถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ดนะฮะ เดินทางกันต่อครับ รถไฟท้องถิ่นขบวนสี่สี่เจ็ดนะฮะสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกครับผม ออกจากสถานีหลักช้างแล้วต่อไปก็เป็นสถานีนาบอนนะฮะ ตอนนี้เข้าใกล้สถานีรถไฟทุ่งสงนครศรีธรรมราชแล้วนะยังเหลือไม่อีกไม่กี่สถานีนะครับผม ผู้คนก็ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ การเดินทางยังอีกยาวไกลครับ ออกจากสุราษฎร์ธานี หกโมงเช้าสามสิบนาทีนะฮะ จะไปถึงสุไหงโกลกก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะก็ประมาณสิบแปดนาฬิกาแต่ก็มีช้าบ้างนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เดินทางออกจากสถานีรถไฟนาบอนแล้วนะครับผม ยังอีก สองสถานีก็จะถึงสถานีรถไฟ ทุ่งสงนะฮะชุมทางทุ่งสงนะครับ เป็นสถานีคลองจังและก็อีกหนึ่งสถานีนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ถึงสถานีรถไฟทุ่งสงนะครับ ชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ บรรยากาศรถไฟกับเก้าอี้ไม้คลาสสิกเนี่ย อายุใช้งานยาวนานมากๆแล้วนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม เก้าโมงเช้าเก้านาทีนะฮะ รถไฟขบวนนี้เดินทางไป สุดสายปลายทางที่สุไหงโกลกนะครับผมก็ หนทางยังอีกยาวไกลนะครับผม มาร่วมเดินทางกันต่อกันไปครับ บรรยากาศสบายๆนะฮะ วันนี้เนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับผม ปีนี้เนี่ยฝนดีมากเลยนะครับดูดิฮะ ไม่มีร่องรอยของความแห้งแล้งเลยนะฮะ ใบยางนี่เขียวขจีนะฮะ ถึงแล้วสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ ผมลงที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปยังจังหวัดตรังนะครับผมก็เลย ลงตรงนี้แล้วก็จะเดินทางไปกับ รถไฟตรังนะฮะและก็ สถานีรถไฟทุ่งสง นครศรีธรรมราชนะครับผม ชุมทางทุ่งสงนะฮะ สถานีรถไฟขนาดใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ผู้คนอยากขึ้นลงที่สถานีรถไฟแห่งนี้เยอะนะฮะ เทศบาลเมืองทุ่งสง สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนะฮะ
ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ผมลงที่สถานีนี้ครับ สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนะฮะ
Please check your belongings before
มีภารกิจที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดตรังนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ สวัสดีครับ
Again. Thank